อันนี้เหมือนของไทยมาก
Ananasminze.
4.95 เหมือนสะระแหน่ไทยมากนะคะ มาจากไหนอ่ะโอมา
Marokkanische Tee meine ich wieder haben.
เงินไทยก็ประมาณ 183 บาทต่อกระถางนะคะสำหรับผักสะระแหน่นะคะ
Glaube.
มาจากไหนอ่ะเหมือนสะระแหน่ไทยมาก
Minze. Nein.
นะ อันนี้ไม่รู้เขาเรียกอะไรแต่ว่ากลิ่นเป็นใบตะไคร้นะคะ เขาไม่ตายเนาะ ของอยู่บ้านเขากำลังงามเนาะ เป็นกลิ่นตะไคร้นะคะ อันนี้จะเป็นกลิ่นคล้ายๆใส่แทนกะเพราหรือโหระพาบ้านเรานะคะ ทั้งหมดนี่เลยนะคะ กระถางหนึ่งก็ 3.95 นะคะ 146 บาทนะคะ เป็นเงินไทยค่ะ เอาไปคูณ 37 ดูเนาะ
Bisschen Verdienen hier.
สวย หอม สะออนคัก หอมมาก นี่แหละที่เข้าเจ้าบอกว่าใส่แทนกะเพราหรือว่าผักอีตู่บ้านเฮานะคะ ประมาณนี้แหละ อันนี้แซ่บนะคะ กินสดนะคะ กินกับส้มตำหรือกับยำก็แซ่บนะคะ ราคากะ นี่เลย 3.95 ยูโรนะคะ อันนี้คือเขาไม่ตายนะคะ หนาหนาวมากกับบ่ตายนะคะ เป็นตาสื่ออยู่เนาะ กระถางไม้ อันนี้ก็จะเป็นดอกไม้นะคะ แม่จ๋าจะพาเบิ่งฟ้าวๆเนาะ อันนี้จะเป็นลาเวนเดอร์ ร้านเขากว้างใหญ่ ร้านเขาใหญ่มากๆนะคะ มีทุกสิ่งอย่างครบครันในร้านเดียวนะคะ คือแม่จ๋าคิดว่าถ้าเกิดใครนะคะ หาแรงบันดาลใจในการจัดกระเช้านะคะ หรือว่าจัดถาดนะคะ ก็คือมาร้านในแนวนี้นะจะสามารถได้ไอเดียดีๆในการกลับไปจัดไม้ดอกไม้กระถางนะคะ ไม้ประดับอยู่ในบ้านของเราได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ อันนี้ดอกกระดาษบ้านเฮานะคะ สวยมาก เบิ่งว่ะ สวยๆทั้งนั้นเลย ราคา 3.95 นะคะ โอมาสวยจังเลยโอมา สอนดอกไม้
Das sind für außen, für Garten.
อือฮึ ไม้ดอกไม้ประดับทุกอย่างเขาจะมีฉลากแนะนำวิธีการปลูกไว้หมดเลยนะคะบ่ต้องกังวลเนาะ สวยมาก ทางนี้จะเป็นมะเขือเทศต่างๆนะคะ เต็มเลย อันนี้จะเป็นไม้ดอก กระถางละ 4.95 นะคะ สวยมาก มันหวานมันม่วง 4.50 อันนี้ก็ใช่นะคะ มันหวานมันม่วง 4.50 มึงปะปากับน้องอเล็ก จักได้หยังเข็นไปทั่ว มามากะบ่ได้หยังค่าแต่ถ่ายวิดีโอ โอ้ยสะออนดอกไม้เดี๋ยวมื้อหลังแม่จ๋าจะมาคนเดียวนะคะ มาเก็บวิดีโอ ฝากพี่น้องนะคะ เบิ่งว่าไม้ดอกสวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ แม่จ๋าคันสิมัวแต่ถ่ายวิดีโอก็บ่ได้แนวไปปลูกนะคะ โอ้ยอลังการมากๆ ดู อันนี้ 5.50 ต่อหนึ่งกระถางนะคะ สุดยอดค่ะ อันนี้จะคล้ายๆดอกไม้บ้านเราเนาะแม่จ๋าบ่ฮู้ว่าชื่อหยังเนาะ อุ้ยแม่จ๋าเห็นของดี <laughs> เป็นปุ๋ย เอาไปใส่พริกใส่หยังนะ อันนี้ก็จะเป็นปุ๋ยสำหรับใส่ดอกไม้โดยเฉพาะ คันวิดีโอนี่เบิ่งแล้วตาลายแม่จ๋าต้องขออภัยนะคะ เพราะว่าแม่จ๋าฟ้าวเนาะแล้วก็พาเบิ่งไวมากๆค่ะ คือแม่จ๋ากังวลว่าป๊าป๊าจะรอแล้วก็กังวลว่าย่าจะรอนะคะ ซึ่งกว่าจะถ่ายวิดีโอแล้วเดี๋ยวแม่จ๋าก็ต้องเลือกหาแนวที่จะเอาไปปลูกอีกนะคะ ซึ่งนั่นแหละก็เลยแบบฟ้าวๆนะคะจังไหนก็ต้องขออภัยนะคะ Sparkle หน่อไม้ฝรั่ง 5.50 สวยมาก โอ้ยละลานตามากพี่น้องเอ้ยว่าจะบ่ปลูก <laughs> จะอดใจได้บ่นี่ อันนี้ก็น่าปลูกเพราะว่าเขาไม่ตายนะคะ เขาจะกลับมาใหม่คุ้มนะคะ ถึงว่าแพงแต่ว่าก็คุ้มเพราะว่าเขาบ่ตายนะคะ หน้าร้อนเขาก็จะกลับมาใหม่หลังจากหิมะละลายนะคะ อันนี้สวยจังเลย เขาก็จะมีปุ๋ยใส่ของเขาต่างหากเนาะ อันนี้ก็น่าปลูก เขาไม่ตายนะคะ เขากลับมาใหม่นะคะ ราคาก็ใช้ได้อยู่นะคะ 3.95 เอาไปคูณ 37 เอาเนาะป๊าป๊าอะไร โอเยโอเย ป๊าป๊าสะออนอันนี้ เอามาดูซิที่เมืองไทยก็มีโห 16.95 ยูโร
But
คูณ 37 ดูเท่าไหร่
yeah.
อันนี้เป็นต้นกัญชานะคะ
Below 0.3 THC.
ได้อยู่ใช่ไหม
Yes, not,
อากาศ
cannot.
ก็คือได้เฉพาะ summer
Special one, yes, for very low,
ได้เฉพาะหน้า ร้อน
for very low.
ต้นกัญชานะคะ แพงมากๆ พี่น้องก็เอาไปคูณเบิ่งว่า 16.95 คูณ 37 นะคะ จะเป็นกี่บาทเงินไทยเนาะ ป๊าป๊ามาทางนี้ อันนี้ไม่แพง เดี๋ยวแม่จ๋าจะดูว่าเขาจะกลับมาใหม่บอหลังจากหิมะหมดเนาะ จะเห็นอันนี้แล้ว อันนี้เขาแบบว่าได้ตลอดแล้วเขาไม่ตายนะคะ ราคาก็ 1 ยูโรก็ประมาณกระถางละ 37 บาทนะคะ เดี๋ยวแม่จ๋าจะเอาอยู่นะคะ เพราะว่าเขาทนนะคะ อันนี้ก็สวยราคาไม่แพงแต่ว่าเขาจะตายเมื่อหมด summer นะคะ หมดฤดูร้อนเขาจะไม่ได้กลับมาใหม่เนาะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวแม่จ๋าจะบ่เอานะคะ อันนี้ล่ะป๊า อันนี้ล่ะ
Margeriten.
โอมาบอกโอมาชอบร้านนี้ เดี๋ยว โอมาบอก
Das hier.
เดี๋ยวพากันมาใหม่ <laughs> เดี๋ยวโอมาจะพามาใหม่ นี่ดอกไม้แขวนมีแต่สวยๆ คือการที่แม่จ๋าจะหาดอกไม้สักอย่างไปปลูกแม่จ๋าก็ต้องเบิ่งว่า คือ snail นะคะ หรือว่าตัวทากนะคะ เขาจะชอบกินไม้ดอกนะคะ เพราะฉะนั้นแม่จ๋าอันไหนงามก็คือต้องตัดใจ เพราะว่าถ้าเกิดว่าตัวทากเขามักอยู่แม่จ๋าก็บ่อยากซื้อนะคะ แม่จ๋าย้านตัวทากค่ะ อีกอย่างหนึ่งคือแบบงามบ่ทันเดี๋ยวเขาก็ต้องกินนะคะ กินดอกกินใบของดอกไม้เฮานะคะสำหรับตัวทากนะคะ อันนี้มะเขือขาวมะเขือม่วง
Pink แตงกวา
ทางนี้เป็นพริกนะคะ พริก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 
This Austrian,
มีแตง มีอะไรเยอะแยะมากมายเลย
not bad.
เต็มเลยนะคะ
This more
อันนี้แตงกวามีลูกแล้วมีดอกแล้วนะคะ
What?
เดี๋ยวมื้อหลังแม่จ๋าจะพามาเบิ่งใหม่นะคะ เพราะว่าถ้าจะมัวแต่ถ่ายวิดีโอแม่จ๋าก็บ่ได้หยังไปปลูกนะคะ <laughs> เดี๋ยวมื้อหลังแม่จ๋าจะมาใหม่ อ๋อ อันนี้
Yes.
พริกอันเนี้ยเผ็ดมาก
Yes. But this most bad in the world to see.
อ่าฮะ อ่าฮะ
This one.
นี่เป็นพริกที่เผ็ดมากๆ ลองไหมล่ะ
Mhm.
เท่าไหร่ 5.95 ยูโร ต่อหนึ่งต้น เป็นพริกที่เผ็ดมากๆ เผ็ดแบบเผ็ดไหม้เผ็ดบ่แซ่บคือพริกบ้านเฮานะคะ พริกแดงพริกเหลือง 4.95 ราคาเท่ากัน กระถางหนึ่งมีต้นเดียวนะคะ อันนี้คล้ายๆพริกช่อนะคะ
Try one. No, this one already big.
พร้อมดอกแล้วต้นละ10 ยูโร
This better, this look, they have already, see?
อือฮึ
10 euro.
อือฮึ
Very bad, they say.
Very เผ็ด <laughs> I'm not sure about very เผ็ด
Mm-hmm. You must try.
แต่อันนี้เนี่ยเผ็ดมากแม่จ๋าคิดว่าอันนี้นะเผ็ดมาก อันนี้มาจากไหนป๊าป๊า
Very bad.
Very เผ็ด <laughs> คือทุกอย่างมันก็จะ very เผ็ดสำหรับป๊าป๊านะเออลองไหมป๊าป๊าสักต้น ไหมทำไมดกจังเลย
But this not for outside, this in pot.
อาโซ
They say.
ปลูกในกระถาง เดี๋ยวแม่จ๋าจะลองดูก่อน โอเค แม่จ๋าจะเอาไปหนึ่งต้น เขาบอกว่าเผ็ดมาก ก็ลองดูไปอยู่กับเราจะเป็นยังไง ดอกหลายคักแต่ว่าบ่ฮู้ว่าจะติดบ่นะคะ อันไหนลูก เพิ่นอยากได้ อันที่กิน แมลงวัน
Look, big one.
อือฮึ
Big one.
เอาอันนึงแม่จ๋าให้อันนึง เอาไหนเลือกดู
This one.
อือฮึ อันนี้ไหม อันนี้ไหมเอออันนี้นี่ อันนี้ไหมอันนี้เยอะดี เอาไหม โอเค
That's it.
ไปให้แมลงวันเข้ามาเดี๋ยวเขาจะกินแมลงวันมากิม เหมือนกันแหละลูกมา อันนั้นใช่ไหม
What? Big one.
อันนั้นแหละสวยแล้ว เออนี่ก็ได้เพราะว่าเรามีกระถางอยู่ที่บ้านเดี๋ยวมาม่าหากระถางใส่ให้โอเค อันนี้ก็ได้อะ
No, not Ali.
อันนี้แหละอะ โห
Oh my god.
6.95 ยูโรนั่นน่ะ
This one.
เอาไหม
No, this one. I mean.
อันนี้เป็นต้นหอม หนึ่งกระถางแบบนี้นะคะก็ราคาไม่แพงอยู่ที่30 เซน คือแบบ ก็ต้องเพาะเองนะคะมาหาซื้อแบบนี้ไปปลูกดีกว่าเนาะ ป้ารอก่อนอย่าพึ่ง อันนี้เป็นหอมใหญ่
You have already home.
อันนี้เป็น
Mama.
ต้นกระเทียมเหรอกระเทียมใหญ่อ่ะเออ
Lauch.
เอาไหม เราอะไรไป ปลูก
This Lauch.
เดี๋ยวมาม่าจะเอาอันนี้ไปปลูก หอมนี่ เอา อันนี้เป็นหัวไชเท้า ราคาไม่แพงนะคะ 60 เซน แล้วก็อันนี้เป็นหัวไชเท้าสีแดงนะคะ อันนี้ radish ครับโอ้ radish
Mhm.
มามาอยู่ทางนี้ลูกมา ถูกนะคะ พวกผักพวกสลัดอยู่นี่ถูก อันนี้มีข้าวโพดข้าวโพดหวานนะคะ
Zug fährt ab.
50 เซน
Zug fährt ab.
Sieben.
ดูว่า
Zug fährt ab.
Ah.
Achtung.
อันนี้โคราบี้ป๊าป๊าอยู่เอาหรือยังนี่ โคราบี้เอายัง
Blumenkohl.
This big kohlrabi, they say.
โอเค
Very big one, this one.
แค่อะไรนะ50 เซนเองตรงเนี้ย
Ja, ich hol zurück.
เอาไหม
Du, nein, du kannst Auto fahren, können nicht mit zweimal fahren.
ฮะ <laughs> โอเค โอมา โอมาบอกมา อีกมาอีกสองคนเรา
Aber hast du eine Karte, gell? So,
ได้เลย โอมาได้เลย
ich sag,
จัดไปค่ะ
der Herr nicht. Und ja, und dann Kohlrabi gibt es ja nicht, wenn das ein Kohlrabi.
โคราบี้ โคราบี้ แต่ว่าสีเนี่ยเขาจะค่อนข้างใหญ่ซ่านะคะแม่จ๋าก็เลยบ่อยากได้เนาะ อันนี้ยังบ่ทันปลูกเดี๋ยวลองเบิ่งนะคะ
Muss auch
เบิ่งแม่จ๋าว่าจะบ่ปลูกสลัดพอมาเบิ่งสลัดอยู่นี่แม่พี่น้องเอ้ย30 เซนนะคะ ก็คือถูกมาก ตามที่แม่จ๋าไปเลาะเบิ่งได้หลายร้านคือแบบแพงอยู่นะคะ เกือบ2 ยูโร แต่ว่าร้านนี้ถูกมากมีแต่สลัดเต็มหมดเลยนะคะ ราคาเดียว ราคาเหมือนกันหมดเลย เดี๋ยวแม่จ๋าจะซื้อไปปลูกอยู่นะคะ โอเค พอแล้ว จ่ายตังค์มาลูกมา อันไหน เอาอันเดียวพอมา เอาไปวางวางช่วยป๊าป๊า